สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะถ้าท่านใดบอกว่าทำธุรกิจกับแบรนด์แม่มดออนไลน์ ยังไม่มีผลลัพธ์ที่ชัดเจน ยังไม่ success นะคะ ครูพี่แคทเอาเทคนิคดีๆมาบอกค่ะ คุณเอา3เพิ่มนี้ไปใช้นะคะ 1ค่ะ เพิ่มจำนวนคนให้ได้มากที่สุด เพิ่มฐานผู้บริโภคค่ะ แล้วสามารถต่อยอดคัดคนในฐานผู้บริโภคของเรานี่แหละค่ะ ต่อยอดให้เป็นทีมงาน เป็นนักธุรกิจที่จับมือกับเราร่วมมือกับเรานะคะ ข้อที่2ค่ะ เพิ่มเรื่องเวลาค่ะทำไมจะต้องเพิ่มเวลา เมื่อวันนี้คุณทำธุรกิจบอกว่าไม่ success คุณลองไปวิเคราะห์ตัวเองว่า คุณให้เวลากับการทำธุรกิจกับแบรนด์แม่มดวันละกี่ชั่วโมง ถ้าคุณให้วันละ 2-3 ชั่วโมง คุณเพิ่มไปค่ะ เพิ่มเป็นวันละ 4 หรือ 5 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นค่ะ เท่าที่คุณจะเพิ่มได้นะคะ เพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะร่วมกิจกรรมกับแบรนด์แม่มดออนไลน์ กับแบรนด์แม่มดออนไลน์ที่บอกว่าทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ คุณให้เวลากับตรงนี้หรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเวลา คุณก็ต้องจัดสรรเวลาให้ได้ค่ะ แบ่งเวลาให้ได้ที่จะออกมาร่วมธุรกิจร่วมกิจกรรมกับแบรนด์แม่มดออนไลน์ค่ะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ข้อที่3ค่ะ คือเพิ่มสินค้าค่ะ แบรนด์แม่มดออนไลน์ของเรามีสินค้ามีผลิตภัณฑ์หลายตัวมากค่ะ ที่จะเป็นช่องทางให้คุณได้ทำธุรกิจให้คุณมีรายได้ค่ะ คุณอย่าขายสินค้าอย่างเดียว2อย่างค่ะ แบรนด์ของเรามีกี่ตัวคุณสามารถทำตลาด สามารถต่อยอดได้ทุกตัวค่ะ นี่คือช่องทาง นี่คือวิธีการที่จะทำให้คุณสำเร็จ ให้คุณได้ผลลัพธ์อย่างแท้จริงค่ะ เอา3เพิ่มของครูพี่แคทไปลองทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ